ดีครับ พบกับ MDX Club นะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องเคล็ดลับการจัดการเวลา แบบผู้ชายยุคใหม่เพิ่มประสิทธิภาพชีวิตทุกวันนะครับ การจัดการเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผู้ชายที่มีชีวิตที่เต็มไปด้วยภารกิจ ทั้งในการทำงานและชีวิตส่วนตัวนะครับ บ่อยครั้งที่เรารู้สึกว่าเวลาไม่พอ และต้องทำหลายสิ่งในเวลาเดียวกัน จึงทำให้หลายคนพลาดโอกาสในการดูแลสุขภาพ หรือพัฒนาตัวเองการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณทำงานได้ดีกว่าเดิม แต่ยังช่วยให้คุณสามารถมีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญในชีวิต อย่างเช่นการออกกำลังกาย การพักผ่อน และการทำกิจกรรมที่คุณรัก เคล็ดลับการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อแรก ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ จะช่วยให้คุณมีทิศทางในการทำงาน อย่างเช่น หากคุณมีงานที่ต้องทำหลายอย่าง ให้ตั้งเป้าหมายว่าวันนี้ฉันจะทำงาน A B และ C ให้เสร็จภายใน สอง ชั่วโมง การตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้จะช่วยให้คุณรู้สึกมีแรงกระตุ้นในการทำงาน ข้อสองนะครับ ลองใช้เทคนิค โพโมโดโร นะครับ ซึ่งเป็นวิธีการจัดการเวลาที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการแบ่งเวลาเป็นช่วงๆทุก ยี่สิบห้า นาที และให้ตัวเองพัก ห้า นาที หลังจากทำงานครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เมื่อทำครบ สี่ ช่วง ให้พัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมุ่งมั่น โดยไม่รู้สึกเครียดจากการทำงานติดต่อกันเป็นเวลานาน ข้อที่สามนะครับ จัดลำดับความสำคัญ คุณควรเริ่มจากงานที่สำคัญและต้องทำในทันที ก่อนที่จะไปทำงานที่ไม่เร่งด่วน หลีกเลี่ยงการทำงานที่ไม่จำเป็นในช่วงเวลาที่คุณมีพลังงานเต็มที่นะครับ ข้อที่สี่นะครับ หลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง โดยเฉพาะเมื่อคุณปล่อยให้งานที่สำคัญและเร่งด่วนถูกยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ลองใช้วิธีทำงานในส่วนเล็กๆก่อน เช่น แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ และทำให้เสร็จในแต่ละวัน จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท้อถอยและมีแรงกระตุ้นในการทำงาน และข้อห้านะครับ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ อย่างเช่นแอปพลิเคชันพวก Google Calendar Trello หรือ To Do List นะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยให้คุณติดตามงานที่ต้องทำ และตั้งการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ลืมสิ่งสำคัญครับ ผลลัพธ์จากการจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อแรกก็คือประสิทธิภาพในการทำงานจะเพิ่มขึ้น การตั้งเป้าหมายและจัดลำดับความสำคัญช่วยให้คุณทำงานได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ลดความเครียด การไม่ต้องรีบทำงานในช่วงท้ายจะช่วยลดความเครียดจากการทำงานได้นะครับ ข้อที่สามนะครับ มีเวลาสำหรับตัวเอง การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณสามารถมีเวลาในการทำสิ่งที่คุณรัก เช่นการออกกำลังกายหรือการพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ และผลลัพธ์ข้อสุดท้ายนะครับ สมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน เมื่อคุณสามารถจัดการเวลาทั้งงานและชีวิตส่วนตัวได้ดี จะทำให้ชีวิตมีความสมดุลและมีความสุขมากขึ้นนะครับ สรุปนะครับ การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้น ลดความเครียด และยังทำให้คุณมีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญในชีวิต เช่นการออกกำลังกาย การพักผ่อน หรือการใช้เวลากับครอบครัว การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการใช้เทคนิคในการจัดการเวลา จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้นนะครับ MDX Club วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ